สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งลูกชายสร้างเกมเองค่ะ ตอนนี้ก็ได้เริ่มศึกษาการสร้างเกมมา ยังบ่ถึงเดือนหรอกจ้ะ ไปยืมหนังสือมาจากห้องสมุดเนาะจ้ะ เป็นหนังสือการสร้างเกม แล้วก็ลูกชายก็อ่าน อ่านแล้วก็เบิ่งวิธีสร้างเกมจ้ะ อันนี้เป็นเกมที่ลูกชายสร้างเองเนาะจ้ะ พี่เอมิลี่สร้างเกมเอง ชื่อเกมอะไรนะลูก ปิ้งป่องเหรอ
Yes.
<laughs> Yes ตั้งชื่อเกมที่เจ้าของสร้างว่าเกมปิ้งปองจ้ะ ตอนนี้น้องชายหัดเล่นเกมที่พี่ชายสร้างให้จ้ะ นี่ค่ะ ศึกษาจากหนังสือเนาะจ้ะ พ่อพาไปยืมหนังสือการสร้างเกมจากห้องสมุดที่ฟินแลนด์นี่จ้ะ ยืมหนังสือมาแล้วก็อ่านเบิ่งว่าการเริ่มสร้างเกมสร้างแบบใดค่ะ แล้วก็ทำตามขั้นตอน
W W W.
หนังสือเล่มนี้ก็มีการสร้างระดับมีห้าขั้นตอนนะจ๊ะ ห้าเลเวล
Ei kun 300. Jee! Ei tää hyvä!
ห้า เลเวล มีห้าเลเวลจ้ะตอนนี้พี่ไซเอมิลี่ก็เริ่มศึกษาถึงระดับที่3แล้วนะคะ
Mä katoin sen.
เลเวล 3จ้ะนี่สร้างเกมให้น้องจ้ะ <laughs> สร้างเกม แล้วก็เล่นนำกันผลัดกันเล่นค่ะ
Mä haluan tuota pelaa.
หนังสือก็เล่มใหญ่อยู่จ้ะเล่มหนาแน่อยู่นี่จ้ะ
Koira. <laughs> Kävelee
ภาษาฟินก็สิเป็นจังซี่นะจ้ะภาษาฟิน
kivasti. Nam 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 nam.
ไปยืมมาจากห้อง สมุด
Nam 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 nam.
สามารถยืมได้ เดือนหนึ่งค่ะ
Na na na.
เดี๋ยวก็ต้องเอาไปคืน เดี๋ยวพอลองยืมมาให้สร้างเบิ่งก่อนจ้ะ
Na. <laughs> Mä haluan.
ถ้าแบบว่า ลูกชายมักก็จังสิไปซื้อหนังสือมา
Saanko mä?
ให้เป็นของ
Jos sä pelaat kaksi, mä saan kaksi.
เจ้าของเองค่ะตอนนี้อยู่ในการทดลองนะคะ การศึกษาว่ามักบ่จั่งซี้ค่ะ แต่ว่าลูกชายใหญ่น้อง เอมิลี่
Ei anna mulle.
มักสร้างเกมจ้ะ ตอนนี้9 ขวบนะจ้ะ สร้างเกม สร้างได้กี่เกมแล้วลูก
Miksi
สร้างไปประมาณ10เกมแล้วจ้ะ เล่มนี้สอนสร้างประมาณ20เกมนะจ้ะ สร้างไปประมาณ10เกมแล้ว
Lyhyt siis.
นี่เนาะค่ะหนังสือ ถ้าไผอยู่ฟินแลนด์จ้ะ ในไอ้ห้องสมุดที่กัวเปียวมีให้ยืมจ้ะ
Näytä sinne.
หรือว่าไผอยากจะ
Mä haluan
หามาให้ลูกลองศึกษาเบิ่งจ้ะ เพราะว่าถ้าให้แต่ลูกเล่นเกมที่เขาสร้างมาหลายกะจั่งใดล่ะ บ่หยุดง่ายๆ บ่ได้ใช้ไอ้จั่งใด เพราะว่าจากการสังเกตที่ลูกเล่นเกมอันนั้นถ้าเล่นโดนๆเกมรถแข่งหรือเกมอะไรจะสมองจะแบบคล้ายๆเร็วจ้ะ บางเที่ยก็เล่นโดนๆก็ มีถ้าบ่ชนะก็มีติดแบบว่าจั่งใดโมโหง่ายอยู่ก็เลยหาที่แนวให้เขาได้หยุด ก็เลยหาแนวให้เขาได้หยุดความเร็วของสมองเขาจ้ะให้เขาได้ใช้ความคิดจักหน่อยก็เลยไปหา หนังสือการสร้างเกมเนาะจ้ะหาหนังสือการสร้างเกมมาให้เขาได้ เล่นได้ เรียนรู้จ้ะได้เรียนรู้อย่างอื่นแน่จ้ะ ตอนนี้ก็เริ่มสร้างเกมอีหยัง สร้างเกมอะไรลูก โอเคเนาะส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ โอเคค่ะ หวัดดีค่ะ